เอจุบวงขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับ
ครับตัวนี้ก็เป็นของ บั้งไฟของบ้านโคกลอยหมู่4นะครับ วังที่2สำหรับวันนี้นะครับ
นะครับโคกลอย นะครับของพี่น้องบ้านโคกลอยเจน้อยครับส่งเข้าประกวด
ไอ้ดำมันกลัวเสีย
นะครับพี่น้องครับทดสอบเบิ่งล่มนะครับพอบังไฟบังไหนนะครับขึ้นไป นะครับ ไก่เดี๋ยวผมจะอธิบายพี่น้องฟังเมื่อนะครับตกวางไหนวางไหนนะครับตกไก่ตกไก่ห่างจากฐานนะครับ ส่วนมากบั้งไฟจะตกห่างจากฐานนี่ไม่ต่ำกว่า2 กิโล นะครับพี่น้องครับ เป็นยังก็เลี้ยวเห็น2 กิโล ตาคนหนุ่มเนาะ <laughs> ต่อชนวนนะครับธงแดงให้สัญญาณนะครับธงเขียวยังมาพร้อม นะครับ ตามที่จริงสามร่างมีดนะครับมาทำการอีก8นะครับมือนี้แยกออกเป็น2ทีมนะครับทีมหนึ่งอยู่ที่อำเภอชุมพลบุรี นะครับ แยกออกไป มือนี่ร่วมทีมครับ โคกลอยหมู่4เจหน่อยก็สั่งลุยนะครับ เอาละครับนาทีระทึกใจครับพี่น้องครับพี่เลี้ยงลงจากฐานเรียบร้อย รอสัญญาณ นะครับในหัวเวลานี้ครับ แต่ถ้ามีหน้าฐานถ้าเปิดได้เท่าไหร่แจ้งให้ผมทราบน้ำกระดีนะครับเด้อนะครับ เขียนใช้กระดานนั่นละเปิดได้250 260 220หรือได้เท่าไหร่นะครับเขียนลงบนกระดาน2 2 5 พอ2 2 4เขียนใช้กระดานครับมาเขียนใช้กระดานเดี๋ยวผมก็ได้นะครับผมซอมึง เขียนเลยครับ240โอเครับทราบครับพร้อม เปลี่ยนธง มานะครับพวกลอยหมู่4ขอให้โชคดีครับ พร้อมเหรอ โคกลอยโคกลอยหมู่4รอสัญญาณธง มานะครับโคกลอยหมู่4นะครับขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับจืด โอ้ย ผีตัวเก่าคือเก่าน่ะยาล่าเอ้ย เอาครับไปตะวัดนะครับยางแรกเลยนะครับ รอบหนึ่งรอบสอง เอานะครับ รอเช็ค นะครับรอเช็คนะครับพี่น้องเด้อ เห็นอะไรเห็นแล้วชัดเจนมากๆเลย นะครับเอาละครับผมสินับหางพี่น้องว่ามันจะทอนนะครับ2 3 4 5เอาละครับยุติเวลาทันทีแล้วครับพี่น้องครับ นะครับเรียบร้อยครับหางขาดหาทอนนะครับ เอาละครับช่วงที่ขาด นะครับช่วงที่ขาดหางกระเด็น เวลาครับเวลา30 วินาทีนะครับ